ใครกำลังเกิด ขุดคลองเลี้ยงปลาครับผม เกษตรอินทรีย์ เกษตรผสมผสานครับผม มีโคกหนองนา มีนาข้าวด้วย นาข้าวยังไม่เกิดเลย ขาดปุ๋ย ต้นมะม่วงกำลัง ฟื้น ต้นกล้วยกำลังงามเลยครับ มีแตงไทยแต่ไม่เกิด ปลูกใส่กันเลย มะม่วงมะม่วงปลูกไว้ตอนกิ่ง แตงไทย กำลังออกดอกครับผมปลูกใส่โคนกล้วยเลยครับ ต้องหาเม็ดมาปลูกใหม่แล้ว แตงไทย ไม่พอปุ๋ยมั้ง ไม่เกิดเลยปีแรก ขาดปุ๋ย ดูขาดปุ๋ย ไม่เกิดเลย ดินพังหมดแล้วทาง ต้องใส่ปุ๋ยหลุมละครุถึงจะฟื้นนะ หลุมละครุหลุมละครุ ถึงจะเกิดดี แตง ต้องปลูกใหม่แล้วเนี่ยใส่ปุ๋ยเยอะๆ ขาดปุ๋ย ดินพังลงมาหมดแหละ บุ้มบิมบุ้มเกลี้ยงเลย นาข้าว ปลากินข้าวหมดเลยลอยตุปองตุปองหมด สุดยอดเลยปลา เออ